ไขปริศนาลุง พ่อแม่ทำไมเครียด ฟังผบ.ตร.แถลง ถึงขอบคุณตำรวจ แต่หมอสงสัย จากกรณีพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ การแถลง ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ ซึ่งมีหลายประเด็นที่ยังมีข้อสงสัย และหลักฐานไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับใคร ล่าสุดวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทีมข่าวอมรินทร์ทีวี รายงานว่า หลังจากฟังแถลงข่าวเสร็จ นางสาวิตรีวงศ์ศรีชา แม่ของน้องชมพู่ ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่า ตนรู้สึกดีใจ และมั่นใจในการทำงานของตำรวจ และตลอดเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ที่ตนนั่งฟังแถลงข่าววันนี้ ตนก็ไม่ค่อยมีความกังวลหรือความเครียดแต่อย่างใด เพราะส่วนใหญ่ตนก็จะเห็นตำรวจทำงานอยู่ในทุกๆวันอยู่แล้ว และตนก็รู้มาก่อนหน้านี้ประมาณสองวัน คือตั้งแต่เมื่อวานนี้ ว่าตำรวจจะมีการแถลงข่าวสรุปคดี ส่วนประเด็นผู้บัญชาการตำรวจได้พูดถึงสองข้อหา คือข้อหาพรากเด็กไปจากบิดามารดา และซ่อนเร้นอำพรางศพ สองข้อหานี้นั้น ตนก็ไม่สามารถตอบได้ว่า ผู้ต้องหาคนดังกล่าวจะมีปัญหากับตนในเรื่องใด และตนไม่รู้เหตุจูงใจของผู้ก่อเหตุจริงๆ แต่ตามข้อหาที่ทางผู้บัญชาการตำรวจตั้งไว้สองข้อหา ตนก็ถือว่าใช่ กรณีที่ทางผู้บัญชาการตำรวจได้เปิดวิดีโอสรุปคดีและชี้แจงว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองได้นั้น ตนก็ไม่แปลกใจอะไร เพราะตนเชื่อแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะจุดพบศพบนภูเหล็กไฟค่อนข้างชันและระยะไกลมาก และเท่าที่ตนอยู่กับน้องชมพู่ในที่ผ่านมา น้องชมพู่จะกลัวป่า กลัวสิ่งที่ไม่ปลอดภัยต่างๆ อย่างเช่น กลัวตกบันได กลัวที่สูง กลัวความมืด ตนก็เชื่อว่าลูกสาวเดินไปเองไม่ได้ นางสาวิตรีเล่าต่อว่า กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พูดถึงผมน้องชมพู่ที่ถูกตัดนั้น ตอนนี้ตนก็ยังไม่อยากจะถามอะไรถึงประเด็นนี้ แต่ตนชอบคำพูดหนึ่งของท่านผบ.ตร.ว่า ให้คนร้ายนอนเครียดต่อไป ซึ่งตนคิดว่าคนที่ทำอะไรไว้ ก็ต้องให้เขานอนเครียดต่อไป แม่น้องชมพู่บอกอีกว่าจากที่ฟังแถลงมาหนึ่งชั่วโมงตนก็รู้สึกพึงพอใจเพราะว่าอย่างน้อยทางตำรวจก็ให้คำมั่นสัญญาแล้วว่าจะไม่ทิ้งคดีของลูกสาวตนและคดีของน้องชมพู่ที่มีอายุความกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนกรณีที่ผบ.ตร.มีการยกตัวอย่างถึงเส้นผมของฝ่ายหญิงในครอบครัวตนนั้นตนก็ไม่ได้กังวลใจแต่อย่างใดถ้าเป็นก่อนหน้านี้ตนก็ไม่รู้เรื่องแต่ถ้าเป็นเส้นผมฝ่ายตนก็เข้าใจว่าอาจเป็นเส้นผมของตนน้องสดิ้งหรืออาจเป็นของยายสมควรอย่างที่ท่านผบ.ตร.ยกตัวอย่างถ้าเกิด ดี เอ็น เอ ตรงกับคนใดคนหนึ่งคนนั้นก็ต้องตอบได้ว่าเส้นผมขึ้นไปอยู่บนนั้นได้อย่างไรจากการแถลงข่าววันนี้ตนก็พึงพอใจถ้าตนสงสัยอะไรทางตำรวจจะติดต่อมาเองและตนก็จะสอบถามทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งกรณีทางผบ.ตร.ได้ชี้แจงให้คนที่ติดตามคดีไม่ดูคดีเป็นแค่ภาพภาพเดียวนั้นตนก็เห็นด้วยและถ้าหากใครที่ดูละครแล้วไม่จบเรื่องตนก็อยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบถ้าใครดูแค่ครึ่งกลางหรือแค่ครึ่งหน้าครึ่งหลังก็จะไม่เข้าใจประเด็นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีการพักคดีนั้นตนรู้สึกดีใจตนอยากบอกถึงคนที่คิดผิดๆว่าตนไม่ดิ้นรนที่จะทำคดีน้องต่อไปส่วนการแถลงข่าววันนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้ต้องหานั้นตนคิดว่าคงเป็นขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ตนให้เวลาทำงานตนไม่กดดันการทำงานของตำรวจทั้งนี้ตนก็อยากฝากถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตนอยากฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่ตลอดสี่เดือนจนเกือบห้าเดือนที่ผ่านมาตนมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่และวันนี้ตนก็รู้สึกดีใจมากที่ตำรวจให้คำมั่นสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดทั้งนี้กรณีการขึ้นเขาของตนในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หกสาม ช่วงตอนกลางดึกนั้นประเด็นนี้ตนขอไม่เล่าอีกแล้วเพราะตนเคยตอบผ่านสื่อไปหลายครั้งแล้วและให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้วขณะที่นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่หลังจากฟังแถลงข่าวได้เปิดใจกับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีว่าตนรู้สึกดีใจและตนก็ไม่ติดใจในการแถลงข่าววันนี้อีกด้วยส่วนกรณีที่เจ้าหน้าที่ชี้แจงว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองได้ตนก็ยังเชื่อมั่นว่ามีคนพาลูกสาวตนขึ้นไปบนเขา ส่วนเรื่องที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่พักคดีของน้องชมพู่นั้น ตนก็รู้สึกดีใจและอุ่นใจที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอยู่ตลอดเวลา ส่วนประเด็นที่ตำรวจไม่มีผู้ต้องหาในการแถลงข่าววันนี้ ตนต้องรอดูการทำงานของตำรวจต่อไป ในส่วนของคดี ตนก็อยากรอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ อย่างไรก็ตาม ตนก็อยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยังไม่ทอดทิ้งครอบครัวตน ความรู้สึกตนที่ตนฟังจากแถลงข่าวในวันนี้ ตนก็ไม่ได้เครียดแต่อย่างใด บรรยากาศพ่อแม่ของน้องชมพู่ฟังแถลงข่าว เมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกา นางสาวิตรี นายอนามัยวงศรีชา พ่อและแม่น้องชมพู่ ได้นั่งที่ในโถงบ้านเพื่อติดตามการแถลงข่าวสรุปคดีน้องชมพู่ โดยนางสาวิตรีและนายอนามัยได้นั่งคู่กันระหว่างฟังแถลงข่าวในช่วงแรกด้วยสีหน้าที่ปกติและฟังอย่างตั้งใจ ซึ่งนายอนามัยมีการนั่งในท่าขัดสมาธิ และกุมมือทั้งสองข้างไว้ด้วยกัน กระทั่งชุดเจ้าหน้าที่ ที่แถลงข่าวได้เปิดคลิปวิดีโอตัวแรก เกี่ยวกับสรุปการทำงาน คดีของน้องชมพู่ นายอนามัยก็เริ่มขยับเข้าใกล้ หานางสาวิตรี และทั้งสองก็ตั้งใจชมการแถลงจนจบการนำเสนอวิดีโอตัวแรก กระทั่งมีผู้สื่อข่าวสอบถามผบตรถึงประเด็นการสงสัยลุงพล และทางผบตรตอบผู้สื่อข่าวว่าใครเอาตำแหน่งนี้ให้ ก็ต้องไปสอบถามกับผู้มอบตำแหน่ง ตำรวจคงตอบไม่ได้ จังหวะนี้นางสาวิตรีก็หลุดยิ้มออกมาและมองหน้ากับนายอนามัยครู่หนึ่ง ก่อนที่นางสาวิตรีจะมีการเปลี่ยนท่านั่ง เป็นท่านั่งพับเพียบ จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งฟังแถลงกันอย่างตั้งใจ กระทั่งทางด้านผบตรได้พูดขึ้นมาว่าขอให้คนร้ายท่านนอนเครียดต่อไป เพราะตำรวจยังไม่หยุดทำงาน จังหวะนี้ นายอนามัย นางสาวิตรี พ่อแม่ของน้องชมพู่ หลุดยิ้มออกมากันทั้งคู่อีกรอบ โดยสำหรับบรรยากาศการแถลงข่าวที่บ้านของน้องชมพู่ ก็มีเพียงพ่อแม่น้องชมพู่ และผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวต่างๆเท่านั้น ส่วนน้าเสริมน้าต่ายยายสมควร ตาชาญ ไม่ได้มาฟังแถลงข่าวร่วมกับพ่อแม่น้องชมพู่ นายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอก๊อฟเจ้าของเพจเฟซบุ๊กคุณหมอสตอรี่ วิเคราะห์ภาษากายของพ่อแม่น้องชมพู่ ลุงพลป้าแตน ขณะที่ฟังพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แถลงข่าวความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ หมอก๊อฟบอกว่าในขณะที่ลุงพลกำลังนั่งฟังแถลงข่าว สังเกตเห็นได้ชัดว่ามีการกัดฟันบ่งบอกถึงความกังวลใจ ขณะที่นักข่าวสัมภาษณ์ ลุงพลมีการก้มหน้า รู้สึกเหมือนลุงพลหงุดหงิดใจเล็กน้อย เนื่องจากลุงพลเป็นคนตรงไปตรงมา คงอยากได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะวันนี้คำตอบยังไม่ชัดเจน จึงต้องการความชัดเจนมากขึ้น อย่างเช่น เรื่องห้วงเวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป ขยายเวลาจากเดิม ซึ่งลุงพลมีส่วนคาบเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ด้วย จึงกังวลใจมากขึ้น ส่วนแม่ของน้องชมพู่ ดวงตาหันมองมาทางซ้ายแสดงถึงความเป็นห่วง กังวลใจ ท่าทางที่ยิ้มกว้าง แสดงถึงความดีใจอย่างมาก เมื่อฟังคำที่ถูกใจ บางครั้งลูบแขนซ้าย แสดงถึงวิธีการคลายเครียดขณะฟัง ส่วนการก้มหน้ามองลงต่ำ แสดงถึงอาการวิตกกังวล การเหลือบมองไปทางซ้าย มีการเหลือบมอง และหันไปมองสามีบ้าง ไม่ได้มองขึ้นบน หรือมองจากข้างบนลงล่าง ไม่ได้คิดอะไรมากมาย หันไปมองสามีเป็นช่วงๆ พ่อของน้องชมพู่ดวงตา แสดงถึงตั้งใจการฟังคำแถลงข่าว การลูบแขน แสดงถึงความเครียด ยิ้มมุมปาก แสดงถึงความดีใจ เม้มปาก แสดงถึงอาการเครียด คิดหนัก วิตกกังวล มือทั้งสองข้างประสานกับหัวเข่า แสดงถึงความวิตกกังวล มีการลูบมือหรือเอามือไปล็อกบริเวณหัวเข่า แสดงว่ามีความกังวลใจอยู่ หรือแสดงว่าอึดอัดไม่สบายใจ หรือยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองอยู่